วันนี้น้องเอ๋ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง พาท่านผู้ชมมาดูบ้านโมเดิร์นหลังคา3สเต็ปประกอบไปด้วย3ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องโถงและ1ห้องครัวค่ะหลังนี้มีเบอร์ช่างนะจ๊ะ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทางช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok ค่ะวันนี้น้องเอ๋อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองพาท่านผู้ชมมาดูบ้านสวยๆนะคะเป็นโมเดิร์น3สเต็ปเลยค่ะหลังคาถือว่าสวยมากๆภายในเนี่ยองค์ประกอบสวยสะดุดตามากนะคะกับราคานี้หลังนี้นะคะเจ้าของบ้านเป็นคนซื้อของเองเนาะและจ้างแต่ค่าแรงช่างนะคะอยู่ที่ราคาเนี่ยค่าแรงช่างหลังนี้ 350,000 บาทค่ะราคานี้ไม่รวมฝ้าเนาะแล้วก็ไม่รวม หน้าต่างนะคะแล้วก็ประตูด้วยนะคะในการรับเหมาของช่างนะคะใครอยากได้เบอร์ช่างเอกจะใส่ไว้ได้ติด description นะคะสนใจก็ติดต่อเบอร์ช่างได้โดยตรงเลยทางเรานะคะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างนะคะเราถ่ายเพื่อเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะช่างวัดเนาะที่เขาเรียกประสานงานให้กับเรานะในการคุยกับเจ้าของบ้านได้มาถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้รับชมก่อนอื่นเลยนะคะน้องเอ๋จะวาดแปลนคร่าวๆก่อนที่เราจะไปรับชมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าของบ้านจะไม่รู้หรอกนะคะว่าแปลนเป็นแบบไหนนะคะเราพาเข้าไปดูเลยเดี๋ยวจะไม่รู้กันนะคะด้านหน้าเนี่ยประกอบไปด้วยนะคะบันไดเห็นไหมท่านผู้ชมไม่ตรงกับหน้าบ้านนะมีระเบียงห้องโถงนะคะในห้องโถงจะมีห้องนอนแยกเป็นซ้ายและขวานะคะด้านขวามือเนี่ยจะมี1ห้องนอนนะคะซ้ายมือมี2ห้องนอน1ห้องนอนนะคะ แต่ละห้องนอนเนี่ยมีห้องน้ำในตัวด้วยขยับเข้าไปอีกนิดนึงนะคะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำ ไปค่ะเราไปรับชมของจริงกันเลย มาค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมด้านในกันจริงๆนะหนูบอกขนาดสักนิดนึงหน้ากว้างของตัวบ้านเนี่ยอยู่ที่15นะคะรวมชายคานะคะท่านผู้ชมแล้วก็ลึกลงไปนะคะอยู่ที่15เหมือนกันรวมทั้งสิ้น225ตารางเมตรค่ะ ด้านมุมเขาเรียกว่าด้านบนนะคะมุมสูงถือว่าสวยมากๆบางหลังเราถ่ายให้ดูบางหลังเราไม่ถ่ายให้ดูต้องขออภัยด้วยนะคะบางครั้งอยู่ที่แสงวันนี้แสงดีมากๆเลยค่ะมาค่ะ ด้านหน้าเนี่ยถือว่าสวยนะคะมีสแต็กด้วยนะคะทำแท่นขึ้นมานะคะโชว์ส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็น ระเบียงนะคะระเบียงนี่ก็สวยอีกแล้วเป็นกระเบื้องสวยมากๆนะคะไซส์30ไซส์40 คูณ 40ค่ะขออภัยเป็นลายแบบน้ำทะเลเป็นหินนะคะท่านผู้ชมมีหินมีทรายมีหอยด้วยถือว่าด้านหน้าสวยเลยทีเดียวกับตัวบ้านเนี่ยทาสีออกโทนเทานะคะตัดด้วยเทาเข้มนะคะแล้วก็บัวน่ะตีด้วยสีขาวทั้งหมดมีหินกราบด้วยนะคะด้านนี้ สวยงามเลยทีเดียวค่ะบันไดนะคะไม่ตรงกับหน้าบ้านนะคะสามารถเดินข้างบ้านเลย บันไดมี3ขั้นค่ะท่านผู้ชม นี่อย่างที่บอกเลยค่ะราคาหลังนี้นะคะพี่เจ้าของบ้านเขาก็ซื้อของเองทั้งหมดนะนี่เลยไฮไลท์อีกที่หนึ่ง เขาเรียกว่า ฝ้าท่านผู้ชมลองดูนะ เป็นแบบว่าอักษรแบบเหมือนชื่อพี่เขาอะแกะสลักเป็นชื่อเขาเลยนะคะสวยมากเป็น A นะคะเนี่ยสวยนะใครจะนำไปเป็นแบบไอเดียได้หนูแนะนำเลยนะคะฝ้าเป็นหลังแรกเหมือนกันหนูไม่เคยเจอแบบนี้นะคะว่าเขียนสลักชื่อตัวเองไว้นะคะอ่ะต่อมาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเรามาดูที่ระเบียงหน้าบ้านก่อนเข้าไปรับชมด้านในนะ ระเบียงเนี่ยมีขนาดกว้างอยู่ที่ 1.6 ค่ะ ยาวที่ 4.8 สวยไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูนะคะแล้วก็หน้าต่างเนาะพี่เขาก็ซื้อเขาเรียกว่าสั่งซื้อมาเองเนาะไม่ว่าจะเป็นหาช่างผู้รับเหมาแล้วก็ หาราคามาตรงนี้หนูไม่รู้นะค่าใช้จ่ายหลังนี้เท่าไหร่แต่แค่รู้ราคาของช่างว่าจบอยู่ที่ 350,000 บาทนะคะ ห้องโถงนะคะกว้างๆเลยเราแบ่งเป็น2โถงแล้วกันโถงยาวจากนู่นนะคะแล้วก็ตรงที่หนูยืนนะคะ มีขนาดกว้างค่ะโถงแรก 4.4 นะคะแล้วก็ยาวที่ 6.5 ถือว่ากว้าง โล่งโปร่งมากจริงๆรอไปที่นะคะ ห้องโถงที่2ค่ะด้านนี้ถึงด้านนี้นะมีขนาดกว้างอยู่ที่3ค่ะและยาวที่ 3.5 เรามาดูโดยรวมทั้งหมดนะคะของกระเบื้องนะคะกระเบื้องเนี่ยเป็นหินอ่อนนะคะเป็นแกรนิโตไซส์60 คูณ 60 เป็นลายหินอ่อนนะคะเป็นแรนดอมนะคะถือว่าสวยมากๆดูแล้วไม่เลอะด้วยแล้วก็สบายตามาตัดโทนสีในห้องก็จะออกเป็นสีออกเทาๆอมฟ้านะคะบัวล่างเนี่ยทาด้วยสีเทาค่ะท่านผู้ชมหน้าต่างสั่งตัดทั้งหลังสวยมากๆด้านบนก็เป็นเหมือนปิดตายเนาะด้านนี้ก็สามารถเปิดได้เป็นบานกระทุ้งค่ะนี่เลยสวยนะ เนี่ยสำหรับใครที่กำลังมองเป็นแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวบ้านไม่ว่าจะเป็นไอเดียของ หน้าต่างของบ้านดูเป็นแบบและไอเดียได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ นะห้องโถงเนี่ยท่านผู้ชมลองดูนะมีฝ้าด้วยนะคะฝ้าตัวนี้ก็เป็นฝ้าหลุม เป็นหลุมนอกแล้วก็หลบในแล้วก็มีซ่อนไฟด้วยถือว่าหลาย step มากๆเลยนะคะอย่างที่บอกเลยค่ะเราเก็บรายละเอียดของตัวบ้านให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะ ราคาเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าเรารู้แค่ราคาของช่างแต่ราคาของวัสดุทั้งหมดไม่รู้ราคานะแต่จากดูคร่าวๆก็น่าจะไม่ต่ำกว่า2ล้านเนาะเพราะต้อง225ตารางเมตรอะ มาค่ะ เราเข้ามานอนถึงห้องนอนที่1กันเลยค่ะวงกบนะคะทาสีดำประตูเป็นไม้ค่ะ เป็นลายไม้สีโอ๊กนะคะ ส่วนลูกบิดเป็นเขาควายค่ะวานนี้เลยมาค่ะเข้ามาดูที่ห้องที่1กันเลยจ้าห้องนอนถือว่าจัดสรรได้ดีนะแล้วก็ใหญ่ทุกๆห้องเลยค่ะ ห้องนอนที่1เนี่ยมีขนาดกว้างอยู่ที่ 3.4 นะคะยาวที่ 3.5 มีหน้าต่าง2บานนะคะมีสายสำหรับแบบแอร์ด้วย ส่วนไฟนะคะเป็นฝังฝ้านะคะ เป็นโครมนะคะอยู่ที่1 2 3 4 จุดเลยดาวไลท์4จุดนะคะปลั๊กใช้งาน1จุดนะคะ2จุด3จุด4จุดถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวสำหรับเขาเรียกว่าเราชอบแบบไหนก็จัดไปเต็มที่เลยเพราะบ้านเราแล้วอย่างเราซื้อของเองด้วยนะคะใหญ่มากนะคะหรือว่าใครแบบมองเป็นแบบเฮ้ยหลังใหญ่แล้วเนี่ยหรือว่าจัดได้ถึง4ห้องนอนกันเลยทีเดียวนะเพราะว่าห้องโถงตัวนี้สามารถตัดแล้วก็แบ่งประตูได้อีกนะอยู่ที่แบบ ความแบบว่าใช้งานความต้องการของเจ้าของบ้านว่าเฮ้ยอยากได้ห้องเยอะแค่ไหน นะคะมา เราพาท่านผู้ชมมาถึงห้องนอนที่2ค่ะ หลังนี้นะคะประกอบไปด้วย3ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวค่ะทุกๆห้องบอกเลยไซส์ใหญ่มากๆคุ้มค่ามากกับราคาที่เราได้มาไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างท่านผู้ชมลองดูสิตัวนี้ก็เป็นเข้ามุมด้วยคือโปร่งแสงมองเห็นวิวได้ดีนะคะวิวดีมากนะคะแล้วก็เป็น หน้าต่างแบบโปร่งแสงเก็บมุมใครจะดูเป็นแบบไอเดียได้เลยนะแบบเนี้ยนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นุกไม่ค่อยได้เจอเนาะเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นทึบทั้งหมดอ่ะมาทราบขนาดห้องนอนที่2สักนิดนึงนะคะมีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่4ค่ะท่านผู้ชม ยาวที่ 4.5 ค่ะ ลักษณะนะคะของห้องเหมือนกันสีโทนเดียวกันเลยนะเป็นสีออกฟ้าอ่อนๆนะคะแล้วก็ตัดด้วยสีเทา นะคะ ปลั๊กใช้งานก็1 2 3 4 จุดค่ะแต่ละห้องมี4จุดนะส่วนด้านนี้นะคะเป็นห้องน้ำ ห้องที่2ค่ะสำหรับห้องนอนก็มีชักโครก นะปูกระเบื้องสุดถึงฝ้า มีฉีดชำระ นะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าปูกระเบื้องสุดถึงฝ้ามีช่อง service ด้วยอันนี้ก็เป็นสำหรับ service น้ำอุ่น มีอ่างล้างหน้านะคะแล้วก็มีปูกระเบื้องด้วยกระเบื้องไซส์เนี่ย40 x 40นะสำหรับห้องน้ำนะคะห้องนอนที่2มีขนาดอยู่ที่2 x 2.2 ค่ะ ไปจ้ะเราไปต่อที่ห้องนอนที่3กันเลยค่ะ ถือว่ากว้างใหญ่มากๆนะหลังนี้หนูตะเวนมาหลายรอบมากเลยนะคะไม่เจอเจ้าของบ้านไม่เจอผู้รับเหมาแต่วันนี้เป็นวันดีมากๆเลยเราได้เจอผู้รับเหมาด้วยนะคะแล้วก็เขาก็ได้คุยกับประสานงานให้กับเราเนาะนั้นเราไม่ได้ถ่ายบ้านสวยๆกับท่านผู้ชมได้รับชมเลย สวยนะแล้วก็ใหญ่แล้วก็จบแล้วก็ครบมากๆเนาะ อ่ะเรามาต่อที่ห้องนอนที่3กันเลยค่ะมีขนาดกว้างอยู่ที่ 3.6 ค่ะท่านผู้ชม ยาวที่ 3.5 ความสูงถึงฝ้าเนี่ยหนูจากสายตาหนูคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ3เมตรค่ะ ปลั๊กใช้งาน4จุดนะคะแล้วก็มีแอร์ด้วยติดแอร์พร้อมแล้วด้วยนะคะท่านผู้ชม โอ้สวยงามมากไปจ้ะ สำหรับห้องนอนนะคะมีห้องน้ำด้วยห้องน้ำห้องที่2นะสำหรับห้องนอนนะคะ มาเลยจ้า ห้องน้ำ ห้องนอนที่3นะคะมีขนาดกว้างอยู่ที่ 1.9 ค่ะคูณ 1.7 ปูกระเบื้องสุดถึงฝ้านะคะในรายละเอียดของในห้องน้ำก็จะมี หน้าต่างระบายอากาศ อ่างล้างหน้า ชักโครกฉีดชำระแล้วก็พวกฝักบัวอาบน้ำนะคะ ไปค่ะเราพาท่านผู้ชมไปต่อกันที่ห้องสุดท้ายนะคะเป็นห้องโอ้ เลอะหมดเลยนะคะเนี่ย ต้องขออภัยด้วยเราพาท่านผู้ชมมาถึงห้องต่อมานะคะเป็นห้องน้ำห้องรับแขกค่ะ ห้องน้ำ ห้องรับแขกนะคะมีขนาดกว้างอยู่ที่ 1.7 ค่ะ คูณ 1.9 นะก็ปูกระเบื้องนะคะไซส์40 คูณ 40 เป็นลายแบบสี น้ำตาลนะคะแล้วก็ไม่ลื่นด้วยปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าเป็นไซส์หน้า20 คูณ 30 นะคะลายหินอ่อนเหมือนกันถือว่าสวยจัดสรรได้ดีและลงตัวแต่ละห้องท่านผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องปูพื้นกระเบื้องผนังไม่เหมือนกันเลยเนาะ และที่สำคัญเลยหนูชอบมากสำหรับรายละเอียดของหลังนี้ก็คือห้องครัวมีห้องครัวที่กว้างมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ช่องสวิตเขาเยอะแยะมากมายจริงนะอ่ะสำหรับห้องครัวนะคะมีขนาดกว้างอยู่ที่ 3.2 ค่ะยาวที่ 8.2 ค่ะท่านผู้ชมกว้างจริงๆนะแล้วก็มีประตูออกไปด้านหลังด้วย ประตูก็เป็น UPVC นะคะลายไม้ ล็อกไว้อยู่ไม่เป็นไรนะ ก็เปิดดีกว่าเปิดไหมคุณบูม นี่ค่ะ มีบันไดออก1ขั้นด้วยนะคะด้านนอกก็ จัดสนามหญ้าไว้นะไว้พักผ่อนพี่เขาก็ยังไม่ได้เลิกเข้าอยู่นะก็มาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนาะประมาณนี้เลย สำหรับห้องครัวก็ก่อท็อปเป็นทรง L ค่ะแบ่งสัดส่วนได้ดีมากๆมีหน้าต่างแบบขนาดใหญ่เลยนะไซส์แบบยักษ์มากนะคะอันนี้ก็แบบสไตล์ยุโรปเลยก็คือทำกับข้าวเปิดไว้กลิ่นก็จะไม่ย้อนกลับปูผนังนะคะสุดถึงฝ้าข้อดีก็คือว่าเวลาทำกับข้าวเนี่ย เนาะก็จะไม่เลอะด้วยเพราะว่าสุดถึงฝ้าเลยแล้วก็สามารถเช็ดล้างได้ดีด้วยเพราะว่าเป็นแบบ หน้าเงานะคะตัวนี้ มีบานซิงค์ ตัวนี้ก็ทำ top ไปเรียบร้อยนะคะสำหรับซิงค์ล้างจาน ถือว่าวันนี้งานดีแล้วจบมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ น้องเอ๋ต้องขอขอบคุณมากๆท่านผู้ชมที่คอยรับชมคอยติดตามหลังไหนมีเบอร์ช่างน้องเอ๋จะใส่ไว้ให้หลังไหนไม่มีก็คือไม่มีนะคะท่านผู้ชมค่ะคือหนูไม่ได้ แอปไว้คนเดียวเนาะเพราะว่าหนูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างอยู่แล้วเราถ่ายเพื่อเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมถ้าใครรู้นะคะว่าเราอะทำเกี่ยวกับช่องบ้านเนาะตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เราจะบอกเสมอว่าเราทำเป็นไอเดียเกี่ยวกับให้ท่านผู้ชมในการสร้างบ้านได้ดูเป็นแบบได้ดูเป็นไอเดียแล้วก็หาช่างดีๆให้กับท่านผู้ชม เนาะถ้า ช่างดีเราก็ใส่เบอร์ให้ช่างไม่ดีเราขออนุญาตลบนะคะเบอร์ออกนะวันนี้น้องเอ๋ต้องไปเก็บภาพสวยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ